คุ้ยข่าวดังในวันนี้เรามาพูดถึง สาวสวยคนหนึ่งที่ณปัจจุบัน มีแต่เรื่องดราม่าถูกโกง และหลายๆอย่างที่กำลังเป็นคดีดัง มารู้จักสาวสวยคนนี้ เม พรีมายา จากลูกสาวชาวนาสู่ CEO ระดับแนวหน้า เรามาพูดถึงคุณเม พิชนรี CEO แบรนด์พรีมายา ธุรกิจอาหารเสริมที่ เป็นที่รู้จักกันนะคะ บนโลกโซเชียล พรีมายา เจ็ด ปีกับแบรนด์สร้างแบรนด์จนโด่งดัง วันนี้ ไม่มีใครรู้จักชื่อเธอสวยรวยสุดปัง ก่อนในวันนั้นจะตกเป็นผู้ต้องหาโซเชียลขุดคุ้ยทุกประเด็นร้อน ซึ่งชื่อของพรีมายาถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจอาหารเสริมชื่อดังที่กำลังได้รับความสนใจจากชาวเน็ตอย่างล้นหลาม และเป็นคำที่ ถูกสืบค้นมาที่สุดคำหนึ่งในวันนี้ จะชวนคอข่าวคนรักสุขภาพมาร่วมทำความรู้จัก เจาะลึกที่ไปที่มาใครคือเจ้าของพรีมายา เม พรีมายา มีชื่อจริงว่า พิชรี ตันติวิทย์ ชื่อเล่นคือเม สาวสวยคนนี้เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช คนใต้แสนสวยคนนี้เธอเคยเปิดเผยชีวิตในวัยเด็กว่า ในวัยเด็กครอบครัวไม่ได้ร่ำรวย เรียนโรงเรียนวัด แถมบ้านยังอยู่ที่ทุรกันดาร ไม่มีน้ำประปาใช้ ถนนก็เป็นดินลูกรัง โดยทางบ้านของเธอเปิดร้านขายของชำ และทำสวนยางพารา ด้วยความที่เป็นคนหนักเอาเบาสู้ และมีความทะเยอทะยาน เมย์จึงตั้งเป้าหมายว่าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้ได้ หลังจากนั้น เธอก็เล่าประวัติโดยส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของเธอเกิดและเติบโตที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เรียนจบโรงเรียนวัดที่มีเด็กเพียงหนึ่งร้อยคน ที่บ้านเปิดร้านขายของชำและทำสวนยางพารา น้ำประปาไม่มีใช้ถนนเป็นดินลูกรัง แต่ด้วยความขยันช่วยพ่อแม่ทำงานทำงานบ้านค้าขาย จึงเป็นแรงส่งให้เม พรีมายา เริ่มธุรกิจสมัยช่วงที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย ด้วยการขายน้ำอะโวคาโด เพื่อเก็บเงินส่วนหนึ่งไปสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง พร้อมกับเจียระไนตัวเองให้ดูดีเสมอ ทั้งรูปร่างหน้าตาจนได้เป็นดาวโรงเรียนเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ทำให้มีฐานคนติดตามค่อนข้างที่จะเยอะ ด้วยความที่หนักเบาเอาสู้ เมื่อมีการไลฟ์ขายของเลยทำกำไรได้ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท ต่อมาจึงสร้างแบรนด์มายา ผลิตลิปสติกและมัสคาร่าที่ดีไซน์เองกับโรงงานในจีน ยอดขายดีมากจนสร้างรายได้หลักแสน ตั้งแต่เรียนไม่จบ ต่อมาจึงได้ยุติทำแบรนด์เครื่องสำอางและหันมาจับธุรกิจอาหารเสริม จึงเป็นที่มาของคำว่าพรีมายาจนถึงปัจจุบัน ในการสร้างตัวตนของพรีมายาเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในโลกโซเชียลก็คือ CEO เม พรีมายา รีวิวผลิตภัณฑ์เองมาตั้งแต่เริ่มจนโด่งดัง ทำให้ลูกค้าที่ติดตามมาตั้งแต่แรกไว้ใจในการผลักดันตัวเอง และก็ตัวแทนจำหน่ายทุกคน สร้าง branding สร้างตัวตนทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ พร้อมสื่อโปรโมทโฆษณาให้เข้าถึงลูกค้าและสร้างยอดขายได้อย่างเต็มที่ที่มาพร้อมประโยคเด็ด ไม่ดีพรีมายาไม่ทำ ส่วนในเรื่องของชีวิตรักเม พรีมายาและสามีคือแซค สิทธานสรรเสริญ คบหาดูใจกันตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งรวมแล้วเป็นระยะเวลา สิบห้า ปี เคยเข้าพิธีสมรสกันก่อนที่จะมีปัญหาทำให้ต้องแยกทางและในที่สุดทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีและจัดพิธีแต่งงานเล็กๆกันอีกรอบ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเธอและสามีตั้งใจจะมีลูกทันที ทว่าโครโมโซมของเธอและสามีบกพร่อง ทำให้การตั้งครรภ์ที่เกิดขึ้น เด็กไม่สามารถจะเป็นตัวอ่อนที่สมบูรณ์จึงไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อย่างที่หวัง การเริ่มที่จะก้าวสู่การเป็นนักธุรกิจ ในช่วงเรียนอยู่ชั้นปีที่สาม เมย์เริ่มธุรกิจแรกด้วยการขายน้ำอะโวคาโด จากนั้นก็เริ่มทำสบู่แบรนด์ของตัวเอง พร้อมทั้งดูแลตัวเองให้ดูดี ความที่เธอเป็นทั้งดาวโรงเรียนและเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ทำให้มีฐานผู้ติดตามอยู่แล้ว ส่งผลให้สามารถสร้างรายได้ถึงยอด สามถึงสี่ หมื่นบาท ต่อมาเมย์จึงสร้างแบรนด์มายาขึ้นมา เป็นแบรนด์ผลิตลิปสติกและก็มาสคาร่าต่างๆและในปี สองห้าหกศูนย์ เธอก็ได้มีการจดทะเบียนก่อตั้งบริษัทพรีมายา จำกัด ซึ่งผู้ก่อตั้งหลักก็คือเม พิชนรี ตันติวิทย์ ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO ผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์พรีมายาและสามีอย่างแซค สิทธานสรรเสริญ เป็นผู้ดูแลในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการและนอกจากนั้นเธอยังมีกิจการโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งความงาม คลินิกเสริมความงาม หอพัก ร้านทำเล็บ ต่อขนตา และบราซิลิโคน รวมถึงยังรับผลิตภัณฑ์แบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมความงามอีกด้วย สำหรับ อี พี ที่สอง จะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องที่เมย์และแซคเจอดราม่าถึงต้องไปออกรายการโหนกระแส จะเป็นประเด็นร้อนอะไรและเป็นเรื่องอะไร คลินิกใหม่ใช่หรือไม่ ต้องรอติดตามกับ อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ